พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ตัวระบบเนี่ยมันวิ่งผ่านการยืนยันตัวตนของทางกรุงไทยครับ
คือระบบการยืนยันตัวตนนะครับ มันก็เป็นระบบการยืนยันตัวตนมาตรฐาน ซึ่งมันมีการดิฟชิปบัตรประชาชน แล้วก็มีในเรื่องของการตรวจเช็คข้อมูลกับกรมการปกครองใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นระบบการยืนยันตัวตนมาตรฐานตามกฎหมายที่ได้มีการทดสอบ ในโครงการต่างๆของทางกระทรวงการคลังของทางรัฐบาลมาแล้ว นะครับ ตรงนี้เราก็ได้ต่อยอดเข้ามาเชื่อมระบบนี้กับทางระบบของกรมศุลกากร นะครับ เพื่อให้ผู้ที่มา ลงทะเบียนเพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการนำเข้านะครับ แล้วก็ตัวแทนออกของเนี่ย สามารถที่จะใช้ mechanism นี้สามารถใช้กลไกนี้ในการยืนยันตัวตน เพื่อความสะดวกแม่นยำแล้วก็ลดขั้นตอนเพื่อเวลาที่มาที่ด่านศุลกากรสามารถดำเนินการในเรื่องของการออกของได้เลย โดยที่ไม่ต้องมา วุ่นวายกับการลงทะเบียนครับ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในระบบกระบวนการอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมว่าระบบธนาคารพาณิชย์ยังไงก็ต้องยืนยันตัวตนของนิติบุคคล ที่เป็นลูกหนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันคือแพลตฟอร์ม นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ extend ออกมาใช้ที่เราถึงใช้คำว่า eKYC นะครับ ทั้งในเรื่องของ individual แล้วก็ในเรื่องของ juristic นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโมดูลที่ไม่ต้องลงทุนซ้ำซ้อนนะครับ เป็นระบบที่มีการพิสูจน์ทดสอบ แล้วก็ได้รับในเรื่องของการเข้าไปสนับสนุนโครงการรัฐต่างๆ มาแล้ว ก็สามารถต่อยอดแล้วก็ ดำเนินการได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรครับ
ในระบบเนี่ย ทั้งหมดมีแสนกว่ารายรวมทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับไม่ได้จำแนกว่า สัดส่วนอะไรเป็นเท่าไหร่ถ้าทั้งครบทั้งวงจรจริงๆเนี่ยรวมถึงการส่งของไปถึงบ้านได้เลยเนี่ยผมว่าอันนี้ก็คงมีคนสนใจ พอสมควรผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยข้อมูลทั้งหมด ก็สามารถ ติดตามยืนยันตัวตนและติดตาม ได้นะครับว่า คนที่ลงทะเบียนนั้นมีเป็นมาจากไหนอะไรยังไงแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของการนำเข้านะครับการนำเข้ามันก็มีการนำเข้าของผิดกฎหมายก็มีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับก็มีทุกอย่าง ซึ่งก็ขยายผลได้ระดับหนึ่งขณะเดียวกันเราก็คิดว่าระบบทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายของเราอย่างที่เรียนคือ เราจะเอาเข้าเป็นระบบดิจิทัลให้หมดเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด พยายามจะ ยกเลิกการที่จะเดินเข้ามาแล้วมาสมัครมา walk in เข้ามาทั้งหลายเนี่ยจะเลิกพยายามจะยกเลิกให้หมด นะครับหลังจากถ้าระบบเข้าอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมดแล้ว สักกี่ปี ผมว่าภายในปีนี้ก็น่าจะ ปีงบประมาณเนี้ยน่าจะครบได้ทั้งระบบจริงเต็มตัวแล้วจริงๆมันครบแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นท่อนๆอันนี้จะเอาทั้งหมดเนี่ยลิงก์ถึงการจนถึงขั้นตอนการ ชำระเงินหรือการอะไรคืนเงินอะไรทั้งหลายเนี่ยให้อยู่อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดจริงๆเนี่ยเหลือเชื่อมอีกนิดเดียวครับก็จะได้ทั้งหมดนอกจาก เหลือทางขอความกรุณาทางกรุงไทยอีกนิดเดียว เป็นแค่ท่อนที่ไปถึงบ้านเลยนะครับ